วันนี้เข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศจะเพื่อถ้วยกออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยในนามของคำหยาดเอกนาวาผู้ว่าขอเป็นพระเอกแต่วันนี้ศรอีสานนำไข่มาไม่รู้กินเหล็กกินไหลมาจากไหนแรงดีเกินบอกว่าเริ่มจะไล่บทไล่เบียดไล่เสียไล่สีเริ่มจะตีแรงแสงจี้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 คำหยาดเอกนาวาขึ้นมาแล้วจ้า
มาเนี่ย
สวัสดีสุดยอดสุดยอดครับ
ช่วยด้วย วันนี้มาสร้างความสุขให้พี่น้องเรามาสร้างพื้นที่นะครับที่จะเป็นการยกระดับนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นพื้นที่ของเทศกาลงานบุญประเพณีเทศกาลท่องเที่ยวปลอดเหล้าปลอดภัยนะครับขอบคุณการดูแลที่อบอุ่นครับวันนี้ครับ
ครับขอ อนุญาตครับเรือออ กมาแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับถือว่าเที่ยวนี้เป็นวันที่2ในรอบรองชนะเลิศร่องน้ำสีแดงในนามของคำหยาดเอกนาวาจากจังหวัดสกลนครเจอเรือดีเรือดังในนามศรอีสานจากอุบลราชธานีบ้านหนองกิเพนเอาเลยตะโคนตะกาตะโคนตะฟัดกัดกันไม่ปล่อยแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะกุ้งหอยปูปลาพาลูกหลานออกไปให้ไกลวันนี้มาเจอกันที่สนามอำเภอเขาวงดงเก้าสาวปูไทยงามวันนี้เข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศจะเพื่อถ้วยกอออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยในนามของคำหยาดเอกนาวาผู้ว่าขอเป็นพระเอกแต่วันนี้ศรอีสานนำไข่มาไม่รู้กินเหล็กกินไหลมาจากไหนแรงดีเกินบอกว่าเริ่มจะไล่บทไล่เบียดไล่เสียไล่สีเริ่มจะตีแรงแสงจี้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 คำหยาดเอกนาวาขึ้นมาแล้วจ้า
เอาละแม่เจ้าประคุณทูนหัวเอ้ยวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานก็ไม่วันนี้เพราะว่าฝีพายดี ดีมาลงเต็มลำเรือในนามของโรงน้ำสีแดงคำหยาดเอกนะว่าอย่างไรเร็วหนีขึ้นมานิดๆหนีขึ้นไปหน่อยว่ายังไงศรอีสานกดเลยเอาละเว้ยแม่เจ้าว่าจะหนีได้ไหมหดหกหมวกสีเหลืองว่ายังไงหกสามคำหยาด
คำหยาดศรอีสานคำหยาดศรอีสานคำหยาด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 
อีสาน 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 อีสาน
อีสาน
พรวดเข้าเส้น็
เข้าเอ น
ชัย
ไ
เอาแล้ว
ตัวนี้
โอ้ย
ตัวนั้นไปก่อนตัวเกณฑ์มาก่อนเลยตัวนี้มันทีหลัง
มาปรากฏกายให้ท่านเห็นแล้ว
ใช่ นี่ละ632
นั่นดิ
ไม่รู้ว่าวันนี้ มีฝีพายจากประเทศเกาหลีมาหรือเปล่า
อินโดนีเซียก็เก่งนะ
อินโดนีเซียครับ
เฮ้ยน้องตัว
กัมพูชาก็เยอะ
ใช่
เลยตัว เด็ด
ครับประกาศผลการแข่งขันครับเรือร่องน้ำแดงคำหยาดเอกนาวาเป็นเรือชนะเรือร่องน้ำแดงคำหยาดเอกนาวาเป็นเรือชนะครับ
ครับเรือ ร่องน้ำแดงนะครับ คำหยาดเอกนาวาครับเป็นฝ่ายชนะเรือศรอีสานนะครับในรอบแรกครับผม
ครับ